ตอนนี้ท่านอาจารย์ท่านเมตตา ประสิทธิเขี้ยวเสือ ผงฟ้า ของอาจารย์ชัยยะณธนบุรี ตอนนี้เราอยู่ที่วัดหลวงพ่อปาน คลองด่านสมัยก่อนเรียกบางเฮีย ท่านเป็นพระสมัยยุค พระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ 5ท่านเมตตาเจิมอักขระด้วยเทียน ด้วยปากกา
โล ปุ สุ สะ วิภุ สัง พะ อะ คือ กิเจรุณิอิสเยนะวิตึงคะเล โล ปุ สุ สะ วิ ภุ สัง พะ อะ ฤ รือ กิเจรุณิอิสเยนะวิตึงคะเล
สาธุสาธุ
ก็เนี่ยยันกอย่าที่หลวงปู่ใช้นี่แหละ
อ๋อยันที่ลงเนี่ย
ใช่
ก็ถือว่า
หลวงปู่ท่าน
เขียนไม่ติดแต่เป็นจานลอยจานแล้ว
ใช่ เป็นอสังวิสุโลปุสะภุพะแต่คือต้องมาใช้ให้เป็นคือใช้ตั้งแต่ตัวกลางตัวโล
ใช้ได้
จะวนไปวนเวียนขวาไปทางเข็มนาฬิกา
อืม
จะเป็นสมัยก่อนครูบาอาจารย์เขาเรียกว่าพระขันด้ามแก้วกับจักแก้วแก้วก็คือสมัยนี้คือพวกเพชรนิลจินดา
อืม อืม อืม
สมัยก่อนเขาเรียกแก้วมณี
ครับ
ถ้าเวียนขวาก็เป็นพระขันด้ามแก้วหรือจักแก้ว
อืม
ถ้าเวียนซ้ายทวนเข็มนาฬิกาก็จะเป็นบ่วงบาศ
อืม
การกำหนดวงก็อยู่ที่ตัวโลเป็นตัวกลาง
อาสังวิสุโลปุสะภุพะอิสะวาสุ
ใช่ ไม่ใช่คือใช้โลปุสุ
อ๋อ
สะวิภุสังพะอะ
อ๋อวิธีลงวิธีลง่
ที่หลวงปู ท่านยานจานเป็นกอหญ้า
จานยันกอหญ้า
นั่นแหละแต่จริงๆไม่ใช่กอหญ้านะจริงๆไม่ใช่
ท่านสวดท่องไปด้วยเป็นหัวใจเนี่ย
เป็นจักร
จาก
แก้ว
แก้วคล้ายจากพระนารายณ์นะ
คือ ใช่จักรเนี่ยคืออะไรคืออำนาจบารมี
บารมี ก็เปรียบเสมือนจักรพระนารายณ์
ใช่ ส่วนเขี้ยวเสือเขาจะมีเสน่ห์ของเขาอยู่ในตัว
อืมอืม
แล้วก็ลือหรือลือลือ ตลอดจนอุณาโลมอะไรพวกนี้
หรือลือนี่สายฤาษี
ถ้าเป็น ไม่เป็น
พ่อปู่เจ้าสมิงพรายอย่างเงี้ยฮะ
ถ้าเป็นนี้เป็นให้เป็นอะไรเป็นเสน่ห์เสริมเสน่ห์
อ๋อ
ส่วนปกกูลอุณาโลมอะไรอย่างนี้แล้วก็ ตัวเจ็ดนี่เป็นเจ็ดคาถากระทู้เจ็ดแบบเนี่ยตัวเนี้ยเป็น
อ๋อ อีราชาคตารสาติหังจะโทโรทินังอะไรเงี้ย
ตัว เป็นตัวฮะ ตัวอันนี้เป็นตัวป้องกันการแคล้วคลาดปลอดภัย
อืม อุนาก็อุณาโลมาอสังวิสุโลปุสาภุพะ
ใช่อย่างเงี้ยเป็น
อิสวาสุปะยะชายเต
แล้วก็ตัวอย่างเลขเจ็ดที่เห็นกันอยู่นะปุ๊บบางคนมองเหมือนเป็นเลขสามมากแต่จริงเป็นเลขเจ็ด
ที่เจ็ด
คือพระกระทู้เจ็ดแบบ
พระทูเจ็ดแบบอ๋อถอดจาก
เป็นเพื่อป้อง
อิติปิโสแปดทิศอ่ะนะ
ถ้าจะป้องกันในการแคล้วคลาดปลอดภัยภยันตรายต่างๆนานา
อ๋อ ได้ความรู้เยอะเลย
เนี่ยแหละหลวงปู่ที่ท่านจารย์เนี่ยมีความหมายของท่านนี่อาตมาก็สืบทอดมาจากอุปัชฌาย์ที่เขาท่านสอนมาก็ถึงได้รู้จักแล้วก็มา
อ๋อ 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 หลวงพ่อคนแถวนี้ไหม
ที่นี่จ้า
โอ้แสดงว่าดั้งเดิมเนี่ย
จ้า
ก็วิ่งเล่นอยู่แถววัดเนี่ยแหละ
จ้า ไม่จ้าอาตมาไม่ได้โตที่นี่
อืม อ๋อ
เกิดที่นี่แต่ไปโตที่อื่น
อ๋อเธอก็ถือว่า
ไปโตเมืองชน
กลับมารับใช้ใกล้ชิดที่นะ
ใช่จ้า
บ้านเกิดเรา
จ้า
อ๋อขอขอบพระคุณหลวงพ่อด้วยเมตตา
จ้า
สาธุสาธุ